มีวันที่ไหม
ที่เขาบอกก็คือว่าสิ้นเดือนสิงหานี้
สิ้นเดือนสิงหา
ค่ะ
แล้วดูโอลิมปิกเสร็จพอดี
ใช่
จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ก็คงจะต้องรักษาสิ่งแวดล้อม ป้องกันภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะเพราะว่ามนุษย์ต่างดาวมาบอกแล้ว
อืม
ดังนั้นมนุษย์นี่แหละ
อืม
ที่ตัวทำลายสิ่งแวดล้อมเราจะต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง ฮะถูกต้อง
พูดจบนี่เข้าสิ่งที่เรียนเป๊ะเลย
เออ
ด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
อ๋อดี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 
ค่ะ
โอ้มีหน้ามาทำรายการนี่เนาะ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ค่ะ
ฮะ
อีกนิดหนึ่งนะ
ครับ
มนุษย์ต่างดาวเขาต้องมีตายใช่ไหม
อืม
เขาตายแล้วเป็นผีไหม
อืมต้องถามคนนี้
อ้าวอ้าว
เพราะเขารู้
เป็นผีมนุษย์ต่างดาวอีกที
เออเป็นไหมเขาเป็นผีไหม
จริง ๆ แล้วเขาสื่อสารมาหลายอย่างนะฮะเรื่องความเป็นอยู่ของของโลกของเขาอะนะฮะอย่างก็แต่อย่างที่ตายแล้วเขาเป็นผีหรือไม่นี่ อันนี้คือเขาไม่ได้สื่อสารมาบอก
อืม
แต่อย่างที่บอกว่า
ครับ
ของเขาก็มี อ่า เดี๋ยวนะฮะ
เขาช่วยเรื่องผีไหมนี่พวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
จริง ๆ แล้วจิตวิญญาณเขาสูงนะฮะที่
ใช่
เขา
เป็นจิตวิญญาณ
เขามีจิตวิญญาณที่สูง คือเขา
ขึ้นเขาสูง
จะตายตามอายุนะฮะเขาจะไม่มีการตายด้วยอุบัติเหตุ หรือไม่มีการตายด้วยนอกเหนือจากโรคภัยไข้เจ็บ คือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเนี่ยเขาจะเขาจะรักษาได้หมดไม่ไม่มีการที่จะต้องป่วยตาย
คือพูดง่ายๆเขาตายตามอายุขัยของเขา
เนี่ยอย่างก็เนี่ยฮะอายุ
ดาวอะไรนี่ดาวอะไร มันมีหลายดาวหรือเปล่ามันมันอาจจะ
มีครับ
ต่างดาว
มีหลายดาว
ซึ่งเป็นดาวรถชนแย่กว่าเราก็มีบ้าง
เอาดาวที่เราติดต่อ
ดาวดาวที่เราติดต่อนะฮะ
กี่ดาวฮะ
มีสองดาวนะฮะ
อืม
ดาวอะไรครับ
อันนี้ดาวโลกุกตานี่
ดาวโลกุตดาวดาวโล
โลกุกา
ปากาดิกองอ่าอีกดาวคือดาวพลูโต
เอออีกดาวคือดาวพลูโต
ดาวพลูโตเหรอเออ
ใช่ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ดาวพลูโต
ใช่ใช่ที่เขาคัดออกจาก
คัดออกไปแล้วนี่
จักรวาลใช่ใช่
เป็นแผนมนุษย์ต่างดาวเปล่าให้คัดออก
โอ้เขาเสียใจมากเลยเนี่ย
จริงๆ ดาวดวงนี้เขาอายุ สามร้อย ปีนะฮะอายุ สามร้อย ปี
อายุเขาอายุขัยเขา
ค่ะแต่ว่าเขาจะตายตามอายุไขเขาจะไม่มีที่เรียกว่าป่วยตายหรืออะไรเนี่ยนะฮะเขาจะตายตามอายุไข
ค่ะ
ส่วนดาวพลูโตนี่อายุยืนหลายหมื่นปี เขาอยู่ในรูปแบบของพลังงานเขาไม่มีไม่มีกายหยาบ
เขาไม่มีกายเนื้อ
เพราะว่าของเขาลบหลายร้อยองศาเนี่ยเขาบอกเราไม่อยู่ไม่ได้
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าพอเราตายไปแล้วบางคนไปเกิดที่ดาวพลูโต
เป็นไปได้ฮะถ้าจิตถ้าจิตวิญญาณคุณสูง
เป็นพลังงาน ใช่ไหม
ในระดับหนึ่ง
อาจจะเป็นพระอาจารย์พระอาจารย์นี่มีพลังงานใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
เทียบเทียบเคียงกับอรูปภพ
พี่เก่งคะช่วงนี้การสนทนาดุเดือดมากแต่ว่ารายการหมดแล้ว
คล้ายๆ
ฮะ
เวลาหมดแล้ว
อะไร
ทำรายการ
เจอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบ ยังไม่ได้สำคัญคือเรื่องประโยชน์
โอเค ค่ะ
ไม่อย่างนั้นมันมันจบไม่ได้
อืม
ประโยชน์ของการเอ่อตั้งชมรมเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว
อืม
ทุกคนคงไม่หวังเรื่องเงินเรื่องทอง
ไม่ครับ
ไม่หวังเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ
ค่ะ
เพราะทุกคนต่างก็ล้วนถูก ถูกชื่นชมว่าบ้าหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมฮะยิ่งจะทำให้เสียชื่อเลยด้วยซ้ำ
ด้วยความยินดีฮะ
แต่ทำไปทำไมและได้ประโยชน์อะไร
คือเราได้รับคำสั่งมาจากระบบซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะฮะถ้าอย่างนี้จริงๆนะฮะโดยให้เรามาทำเป็นกลุ่มเราชื่อว่ากลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยแห่งประเทศไทย
ครับ
โดยที่เราจะวางโครงข่ายเพื่อทำงานประสานงานเพื่อป้องกันภัยพิบัติในวันข้างหน้า
ครับ
ซึ่งภัยพิบัติวันข้างหน้าเนี่ยมนุษย์จะช่วยเหลือกันไม่ได้ มันจะช่วยกันไม่ได้เลยนะฮะมันจะต้องมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยโดยที่เขาวางรากฐานไว้เนี่ยเป็นคนช่วยเหลือ เพราะวันนั้นถ้าเกิดไฟดับทั้งประเทศเงี้ยคุณทำอะไรไม่ได้แล้วน้ำมันหมดทั้งประเทศคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว การสื่อสารดับทั้งประเทศคุณทำอะไรไม่ได้
อืม
ต้องดูสภาพตรงนี้ฮะดูแค่ง่ายๆฮะที่สึนามิที่เกิด ไม่มีใครรู้เลย
อืม
พอเกิดขึ้นมาทุกคนติดต่ออะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ก็คือก็คือสรุปว่า
ฮะ
สรุปว่าเออมันขู่จะจบรายการอยู่ด้วยสรุปว่าประโยชน์ก็คือ
เตือนภัย
เพื่อเตือนภัยทั้งหมดทั้งมวลนี่
ที่จะเกิดขึ้น
เราก็มีความเชื่อแล้วเราก็เชื่อในทั้งทางของน้องน้ำเตยก็ทางด้านจิตวิญญาณ
ค่ะ
ใช่
ทางด้านนี้ก็เรื่องของพลังงานคลื่นพลังงานจากโลกโลกอื่น
อันนั้นคือประโยชน์ในปัจจุบันแต่ว่าถ้าเผื่อเรามอง
ประโยชน์ ต่อไปเราอาจจะ
ต่อไปเราอาจจะมีอะไรอีกนะครับ
อาจจะสร้างยังไงก็ช่วยสืบเทคโนโลยีหรือว่ามีบ่อน้ำมันมีเพชรอะไรก็ฝากมาบอกผมด้วย
อืมได้ครับได้ครับ
ผมจะได้ไปขุดเอาหน่อย มีประโยชน์ยังไงบ้าง
คือตอนนั้นขุดได้กับคุณขายไม่ได้แล้วพี่เจ๋ง <laughs> ไม่มีใครซื้อแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชม เวลาเราหมดหลายรอบแล้วก็ให้น้องน้ำเตยสวยๆใบหน้าสวยๆนะจับไปที่ใบหน้าสวยๆของน้องน้ำเตยนะครับ แล้วก็ให้น้องน้ำเตยลาท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการระเบียบรัฐเก่งนะคะ ก็คงจะต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ